ใช้ปุ๊บดีอันนี้ใช้ปุบนี่ดีปั๊บใช้ปุบดีปั๊บใช้ปั๊บปั๊บดีปุบปุ๊บใช้ปุบปั๊บปุ๊บปุ๊บจู่ๆมันก็มาไม่ใช่ฉีกไม่ได้เลยเลยอสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาจัดไฟตามบ้านกับรายการ จัดไฟบายแนลไลท์ไทยแลนด์สนับสนุนบายซีอีโอบีไทยแลนด์นะครับผมแล้วก็ผมพิธีกรรับเชิญนะครับจินจดีเอสอาร์จากช่องดีเอสอาร์นะก็จากช่องดีเอสอาร์นี่แหละรายการจัดไฟนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามากุฏิของพระมหาสมปองเราก็จะจัดไลท์ให้โดยการใช้ไฟของแนลไลท์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซอร์เฟตทั้งหมดเนี่ยเป็นประมาณไหนแล้วก็เราจะจัดบีฟอร์อั t เตอร์ยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ หลวงพี่พระมาหาสมปองนะครับแล้วก็วันนี้จะมานเนรมิตไฟใหม่ให้ครับท่นท่นแท่นนี่เดี๋ยวเอ่อต้องใช้คําว่าถวายเนาะผมทางผมจะมาถวายแนนไลท์ให้นะครับผมคืออะไรเนนไอ่์แนนไลท์คือบริษัทไฟยี่ห้อที่เป็นโปรเฟชชั่นอลมากครับเหมาะก,กับการไลท์งานและที่จริงแล้วชานเอลทุกทุกฟ้าเมืองไทยตอนนี้ก็ใช้แนนไลท์กันเกือบหมดแล้วครับคนจำทำอยู่ส่วนใหญ่เลยชี้หน้าชี้หัวนี่ถูกเลยแนนไลท์นะครับดีแล้วอะไรมีคําว่าอะไร C.O.B อ๋อนี้นำเข้าบาย c o V มีเดีย h a ท l แ n d ครับแนลไลท์ของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์ C.O.B สีทองอย่างนี้นะครับดียังไงอันนี้ดีเปิดไฟแรงๆแล้วปุ่นจะส่องนักปีปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีดียังไงนะอันนี้เนี่ยแนลไลท์ครับแนลไลท์เป็นไฟที่ให้สีที่ตรงครับพระอาจารย์ไม่ว่าพระอาจารย์จะเปิดอะไรรอะไก็ตามนะครับสีจีวรก็ตรงสีปากก็ตรงสีหน้าก็ตรงครับไม่เหลืองเป็นดีซ่าแน่นอนเมื่อคืนเนี่ยกำลังจะพูดพูดก่อนซะนะไม่น่าพูดอะไรให้ฟังก่อนในเราเนี่ยเมื่อคืนเททัักกกลูพ คือทีมงานก็พยายามเซตไฟเท่าที่มีนะก็เซตเซตก็ขอบคุณที่มาทําก่อนหน้านี้ด้วยทีนี้ดีแล้วนะแป๊บเดียวปรับแสงตัวไหน่อยมาและคอมเมนต์เป็นดีซ่านหรือไงโอ้โหไม่ได้ยินคํานี้นานแล้วเหลืองเชียวค่ะฉันยาเยอะๆนะคะอะไรเงี้ยไม่ก็ไฟมันสำคัญมากครับอาจารย์ตอนนี้เรายังไม่เปิดนะนี่เลยยังไม่เปิดนี่เราใช้ไฟแบบปกติที่อาจารย์เปิดที่เขาเรียกแล้วเพดานใช่ไหมใช่ซิงลิ่งเพดานธรรมดาเลยเดี๋ยวเราจะลองมาในละมิด แก้ปัญหาด้วยการใช้ไฟนานไร่เนี่แหละครับนี่เอานี่มาให้ด้วยคือรีมือครับอื้มรีโมทถ้ารีโมทหายก็ใช้รีมือแต่ไม่ต้องไปใช้รีมือก็เอามือได้ไหมมุกรีมือได้ไหมได้ครับจริงๆแล้วมีให้ทุกอย่างเลยนะครับรีโมทเนี่ยอ้าวรุ่นนี้ไม่มีฐานมาให้แล้ววะทำไมรุ่นตอนเอามาให้ช่องกูไม่มีฐานวะท้ายแล้วครัจริงเหรอใช่ผมต้องนั่งหาฐานที่ขำนึกว่าไม่มีฐานตอนนี้มีฐานตอนแรกตอนแรกผมจะแซวว่ตอนที่ผมได้ไม่มีฐาน เมื่อกี้กลับเปิดมาแบบโงงเลยนะเอ้าแม่งมีฐานว่ะอ๋อจะเล่นอะไรเงี้ยนะนิดนึงสำหร<ช>ับคนที่ดูอยู่เอ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าคุณยมจินเนี่ยมานั่งเทียบพระทําไมมีอาสนะเรียบร้อยเบาะออกมาก็สูงกว่า<ช>ประมาณเกือบเคือบประมาณอันนิ้วนึงแล้วกันเรามีอาสนะอีกไม่ต้องห่วงบางคนบอกเอ๊ะนั่งเสมอพระเลยเหรอตอนขึ้นเครื่องบินไม่เห็นมีใครลงไปนั่งข้งล่างนะเพราะเวลาไอ้รัดเบลอ่ะมันจะไปติดอยู่ที่คอเมขัดในรถไฟอ่ะนึกออกไหมฉะนั้นแล้วก็สูงกว่านะณตอนนี้ยังไม่เปิด before เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะถูกต้องแล้วนี่สามารถทจะเปิดในพวกนี้ได้ครับผมนี่คือไฟของอะไรนะนี่คือไฟของแนนไลท์ครับฟืบอืออืก็คืออาจารย์เนี่ยสามารถเลือกช h แนลหนึ่งถึงสิบสองได้เลยตัวนี้หนึ่งตัวนี้สอผมตั้งไว้ให้แล้วะอาจารย์แค่กดลดเพิ่มแค่นี้เองแล้วถ้าอยากไปตัวที่สองใช่ไหมกดอันที่สอง อันทีี่่่เพิมก็แค่กดครั้งที่สองที่เอสเลยเหมือนช่องเลยซีเอสคือช่องครับแล้วที่เซตเซตไว้เนี่ยช่องหนึ่งหรช่องสองก็คือเป็นช่องเลยช่องหนึ่งกับช่องสองแล้วมันมีถึงตั้งสิบสองคืออะไรอ่ะก็มีทั้งหมดคุมได้สิบสองตัวครับคุณคุณมีไฟเงี้ยสิบสองตัวคุณสามารถกินได้เลยนะฮะถ้าคุณจะมีไฟสิบสองตัวอยู่รอบตัวคุณอ่ะคุณจะเป็นไก่อบโองได้เลยแต่มันมีข้อดีอยู่ครับเป็นไงเนียนตาไหมเนียนตาไหมถ้าเราออกรายการไลฟ์อยู่นี่ กดคอมเมนต์มาเลยคอมมมเเนต์าลยอย่าว่ากันนะอาตมาว่าเวลาไลฟ์อาตมาให้เรื่องเสียงอันดับหนึ่งเพราะเวลามีปัญหาคือเรื่องเสียงเสียงเบาครับไม่มีเสียงมันจะมันจะไม่เบาได้ไงไม่มีไมค์ตอนนั้นนี่ฮะตะโกนเนาะาตมาใช้ไมค์ตะโกนไม่ใช่ไม้โคตโฟนอบางทีมันอยู่บนโต๊ะหรืออะไรเป็นไมค์เนี่ยเราต้องมีไมค์นี้แล้วไมค์นี้จะเปลี่ยนไหมใ้ได้เลยครับเฮ้ยผมก็เล่นไปเรียกเรียกว่าอ่า เราไม่ขิงคนอื่นสิเ,เราไม่แกงคนอื่นทุกวันนี้เขาไม่เรดโอเชียนเขาเป็นบลูโอเชียนไปด้วยกันทําการค้าหลังๆเขาเป็นไวท์โอเชียนด้วยเนี่ยถือว่าไวท์โอเชียนนั้นก็คือมาถาวายทั้งอสอง <c oughs> พศถวายพศนั้นนะได้บุญประมาณสัก57ถาวายพศนี้9 9 9 7 ไม่องไม่ขิงครับ <laughs> ไม่ขิงเท่ากับ <laughs> ก็ขิงแหละ <laughs> เอาวันนี้มาอะไรอีกไฟตอนนี้เปิดแล้วตอนนี้ไฟเปิดแล้วใส่ขึ้นนะฮะ<ฟ>ลองปิด,ป,ดปิดให้ดูอีกครั้งอ่ะยิ่งแล้วเราสามารถเลือกนี้ได้ด้วยเข้ามาเข้ามาจ้องเราเลือก เปิดแค่ตัวเดียวก็ได้เปิดตัวเดียวกดตรงไหนฮะเปิดตัวเดียวก็คือไปที่ช ANNEL สองเนี่ยเราก็กดปิดตรงนี้เลยตัวนี้ก็จะปิดอ่าน,นิดนึงอ,อ่าอันนี้ตอนนี้เปิดตัวเดียวสมมติจะเปิดสองเปิดสองก็กดตัวนี้เพิ่ม,มทีนี้ผมมีหลักการจัดไฟให้อย่างเดียวครับดวงหนึ่งจะต้องเบาวกว่าดวงหนึ่งเสมอดวงหนึ่งดวงใกล้เราหรือดวงไกลเราต้องเบากว่าแล้วแต่ครับสามารถจัดได้ทําไมถึงไม่ให้เท่ากันเท่าเทียมเสมอภาคปาราดอนภาคทำนี้ก็ทุกบทละภาพเพราะเรามีภาคที่ดวงเดียวครับภาคที่ต้องดวงเดียวใช่เราก็เลย อิมิเตทเราก็เลยลอกเรียนธรรมชาติเนี่ยว่าถ้าไฟตัวที่เป็นไฟคียหลักไฟที่สว่างสุดจะต้องมีทิศทางเดียวจินจัดไฟขออนุญาตเองหน่อยครับผมลาพูดหน่ยเราจะเข้าใจออันนึงเหมือนเป็นดวงอาทิตย์วันนึงเหมือนดวงจันทร์เอาตั้งแต่ปิดเลยนะตั้งแต่ปิดต้องกลับไปชัแนลหนึ่งต้องกลับไปชัแนลหนึ่งมันจะหมุนไปเรื่อยเนึึ่แน่แนลหนแลนึ่่งชัลั เี่ยค่อยๆเบาลงไปอ๋อต้องใจเย็นนะพากคนไม่ใช่มไมมีแบบปั๊บๆๆอ้าวทีนี้เปิดตากล้องตากล้องมองหน้าเลยครับเพื่ออะไรอ่านี่คืออันแรกแล้วถ้าเพิ่มเพิ่มเพิ่มแสงก็กดตรงนี้เลยครับปึ้งๆลดแสงแสงแค่นั้นเลยไอช่องที่2นะฮะช่องที่2อันนี้จะไว้อีกรุ่นครับ อ๋อคนละรุ่นคนละรุ่นช่องที่สามอีกรุ่นหนึ่งทำมาเพื่ออะไรครับมามาเพื่อสำหรับคนที่ใช้หลายๆรุ่นอดหลายวได้หมดเลยใช้ในไลฟ์ไม่พอใช้ในการแสดงละครในด้วยไหมใช่ครับพวกนี้ใช้ถ่ายโปรดักชันโฆษณาใช้ถ่าย MV อะไรหมดเลยครับไหนๆก็ให้มันครบบรรทัดเลยอันนี้อะไรฮะอันนี้เป็นพวก fx ครับคือก็ส่วนพวกเนี้ยมันจะสามารถอ่ะลองเปิดเอ็มวให้ดูหน่อยข้างหลังนะมันจะสามารถจำลองพวกแสงแบบเหมือน กไฟจำลองแสงแบบว่าฟ้าผ่าได้อะไรเงี้ยครับผู้เป็นเล่นอ้าวถ้ากดจากตรงนี้เลยได้ไหมกระพริบก็กดได้คอ่ะถ้าว่าอราจมากดจากตรงนี้อ๋อเหมือนฟ้าอันนี้ก็จะมีแบบมีการกระพริบมีการแบบมีปาปาลัสซี่ก็มีครับพวกเนี่ยเนี้ยเนี่ยแน่เนี่ยน่มน่นเหมือนเหมือนแบบเดินผมแดงอะไรเงี้ยเล็กกับเหตุอ๋อแล้วสนุกสนุกแล้วสนุกสนุกแล้วนี่จะได้เยอะครับฮะเอามาปกติได้แล้วแต่ส่วนมากเราก็เปิด ว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีเป็นแอปด้วยครับพรามหาเป็นแอปคือเป็นแบบแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ยังไงอ่ะอ๋อแต่ยังยังยังไม่ลั้นกำลังจะลั้นจะสามารถเสียต่อได้แบบว่าไม่ต้องใช้รีโมทอันนี้อาจจะมาลองเพิ่มสุดนะเอาให้สุดไปเลยนะกดค้างได้เลยนะอเอกดค้างได้เลยนะค้างเลยเนี่ยบ้านนอกกันมาเป็นไงแดงว่าได้เลยครับโอ้ข้อดีของไฟ LED พวกนี้คือคือไม่ร้อนครับเออไม่ร้อนไม่ร้อนเลยเพราะไฟพวกนี้มันไม่ใช่ไฟที่สร้างความร้อนเอหน้าฝนเนาะมันไม่ใช่หน้าร้อน ถามความเปิดแอรงขนาดน,นี้คงไม่รอนอันเนี้ยที่เราเอาเอาไว้ข้างๆแล้วตัวแรงกว่าเนี่ยมันจะไม่มีเฉดท,ที่ข้างๆครับทํา,าทให้เป็นยังไงฮะทำให้น้าเป็นยังไงอเออแนะนําหน่อยสมมติอาจจะมาเอาตรงๆไม่ได้ว่าเป็นผ้าต้องรองต้องอะไรแต่ไม่ให้อยากให้ดูดีให้คนได้ดูสบายตา,าไปควรอยู่ยังไงถ้าคนดูสบายตาจะแนะนําให้ตัวนั้นอ่ะแรงสุดแรงสุดตัวนั้นแรงแต่ตัวเนี้ยเบาลงมาตัวนั้นแรงสุดปึ๊บไม่ต้องไปจี้งี้ก็ได้นะเนี่ยไกลๆก็ได้ข้างหลังก็ได้ ใส่ในจีวอนก็ยังได้เทำทำบุ๊ดลีขนาดสิเนี่ยก็เราก็ <c oughs> เราก็เราก็ไม่สำรวมมาเแลเราก็เพราะว่าเราอ่ะน้องเขาบอกว่าถ้าเปิดเท่านี้ปิดกูไปเลย <c oughs> <c oughs> มีผลเปิดเล็กๆเ,เปิดน,น้อยๆก็มีผลถ้ามาข้างหน้าเนี่ยน่าจะใสหมดเลยเอ๋อคือหน้าใสใช่ถ้ามาข้างๆเนี่ยจะได้ความมีความจริงจังอีกนิดนึงที่เวลาถ่ายรูปแบบ เอ็มอตาตาตาเาด้านหนึ่งมืดด้านหนึ่งสว่างด้านสว่างหนึ่งให้คนเราให้รู้ว่ามีด้านมืดด้านสว่างแนะนำมาอีกยมจินอาตมาจะได้ใช้มันสมราคาคิดก็จริงก็มีไฟนี่แค่นี้แหละครับประมาณนี้แล้วมันก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ในนี้มาเซตอัพให้นิดหนึ่งแต่หลักๆเราก็คือเรามาเปลี่ยนไฟให้เพราะว่าถ้าไฟดีก็เหมือนอาหารดีโอ้โหไฟคืออาหารของกล้องครับถ้าได้ไฟที่ดีก็เหมือนเราได้กินอาหารเทลตี้ ว้าวหน้าเราก็จะพองเราฉันอาหารฟาสต์ฟู้ดมานานอันดับแรกนะว่าเรื่องไรมนุ้คิดถูกหรือคิดผิดแย้งได้นะหนึ่งเรื่องเสียงก่อนเลยเพราะเวลาคอมเมนต์แต่เสียงเบากันไม่ได้ยินเสียงเลยแล้วคนก็ออกเพราะเสียงสองคือภาพส่หรับอาตมาสองคือภาพว่าอุ้ยมันชัดมันอะไรมันระดับไหนคือถ้าเสียงดีเนี่ยต่อให้ภาพไม่ชัดเหมือนไะเราเราดูในข่าวถ่ายมุมมัวแอบถ่ายแต่กอยากรู้เรื่องว่าเรื่องอะไรอยากรู้อยากเห็นรู้เรื่องว่าคืออะไรก็เอาสองอาตาภาพสวย ภาพสวยอีกอ่ามันเริ่มสบายตาัต้นผมสรุป wrap <c> up <oughs> ให้แล้วกันก็คือวันเนี้ยเมื่อกี้ก็มีไฟเก่าของหลวงพี่เนาะที่เหมือนดีไซน์เหมือนอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาไฟใหม่ก็คือไฟแนลไลท์มาถวายน,นั่นเองนะครับพร้อมรีโมทกับไมโครเรเลยเนาะซึ่งก็จะทำให้ทางบ้านได้ยินเสียงชัดเจน รถซึ้งในรถพระธรรมเหลเกินบมันสว่างก้าเหลเกินอหลบตออย่าเสียสมาธิเสียเราเนี่ยมาวัดก็เลยฝึกสมาธิให้นี่ก็คือ before after นั่นเองนะครับของกุฏิหลวงพี่สมปองนะเชยพอสอพอสอสมปอง ก่อนหน้านี้ทั้งดีซ่านที่ทักไปจริงๆไม่ได้พูดเองนะฮะทั้งแสงทั้งใน,นมีปัญหาหน้าเหีียหน้าอะไรไม่ใช่ดอกพัดต้องไม่ยึดติดเรื่องนี้ใช่แต่ว่าคนดูอ่ะก็ต้องดูให้ขอควาสบายใจขอความสบาย <c oughs> ไม่ใช่สบายใจ <c oughs> สบายตา <c oughs> สบายตาเสร็จแล้วสบายใจพอไม่สบายตามันก็ไม่สบายใจฉะนั้นขอบคุณนี่ครับคอป Oh. Cob Thailand นะครับแล้วก็บ Nanlite Thailand นั่นเองนะครับยอดจริงๆเนี่ยว่าจะไม่พูดมันก็อดพูดไม่ได้ขอบคุณจริงๆเพราะว่าต่อไปลูกเพจและทุกท่านที่ดูก็จะมีความสุขเอ้ยแสงดีมันสดเสียงชัด,ชดอโอ้โหแล้วเนี่ยหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตุลาคม2อ6 4ความสม,มบูรณ์แบบพี่อาตมาคิดไว้ก่อนเนี่ยเหมือนโมอ้อะเหมือนคิดในสมองตัวเองแล้วโมโมไปว,ว่าเราจะสม,มบูรณ์แบบแสงแสียง ต่อไปจะมีสีด้วยรีโมทที่เขาทำเผื่อไว้เนี่ยใช่ครับมันจะครบทุกอย่างแล้วมันเป็นกำลังจิตกำลังใจในการทำงานแล้วรับรองว่าทุกท่านจะได้รับความสุขได้รับธรรมะต่อไปจะธรรมะคันนึกเรื่ยอยๆเดี๋ยวบางทีหายไปเดือนหนึ่งเลยไปศึกษาธรรมโดนเรียกไงนี่คือสิ่งที่จะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นขอบคุณขอให้เงินทองไหลมาณชาติติยังไงก็มีภาษาพนดีมาเลยไไน,นะครับสัพพะธนังสัพพะลาพังพะวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนอภิวาทนาศิลิสนิจจังวุฒาปัญญโนจัตตารโรธรรมาวัฏฐันติอายุอานสุขังพระลังปลอดภัยและชีตวันนี้ก็ไปผลกระแสแต่เช้าตรวจตลอดเลยปเป่าหัวได้ครับแล้วนั่นก็คือซตอัพที่เราจจดให้ก็ขอฝากจัดไฟกับแนนไลท์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมแนลไลท์บายซิลเวีมีเดียของแท้จะต้องมีสติกเกอร์สีทองอลามอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในอีพีหน้านะครับแล้วก็ผมพิธีกรของทุกท่าน กินจากช่อง DHR นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับบ๊ายบาย